ก็เป็นความรู้ที่สูงสุดของพระศาสดาแต่ละองค์เอามาประกาศคนที่มารับฟังรับรู้นับถือก็เกิด ลัทธิหรือเกิดศาสนา ตามพระศาสดาองค์นั้นองค์นั้นองค์นั้นไป เสร็จแล้วศาสดาทางเทวนิยมนี่ก็ไม่รู้แจ้งรู้จริงในเรื่องเหล่านี้ ก็เกิดทะเลาะกันและก็ฆ่ากันตีกันแย่งชิงกันไปอยู่อย่างที่เป็น แต่ศาสนาพุทธนั้นรู้จัก ว่าอ๋อศาสดาเทวนิยมก็คือผู้ที่ยึดของตนเองมีตนเองตัวตนมีตัวตน แต่พุทธไม่มีตัวตน ก็เลยไม่เกิดทะเลาะกัน พุทธไม่มีเจ้าของเทวนิยมทะเลาะกันเลย 2,500 กว่าปีแล้วไม่เคยมีเรื่องทะเลาะแย่งชิง ศาสดาทะเลาะกันไม่มี ตั้งก๊กตั้งเหล่าเป็นศาสดาแล้วเกิดเป็นศาสนาลัทธิย่อยแยกไปอีกเยอะไม่มี แต่กันนั้นก็ตามพุทธก็ยังมีนิกาย แต่นิกายเหล่านี้ไม่มีใครที่จะไปล้มล้างพระไตรปิฎก เป็นแต่เพียงว่าความเห็นทิฏฐิ ของแต่ละเจ้าสำนักของพุทธ แย่งกันเท่านั้นเอง เพราะสูงสุดก็แค่นานาสังวาส ส่วนผู้ที่ โง่จัดกว่านั้น ก็ยึดมั่นถือมั่นเกินไปก็แตกเป็นนิกาย เพราะฉะนั้นผู้ใดทำให้เกิดนิกายก็เป็นอนันตริยกรรมของแต่ละคนไป เพราะผู้ใดที่ยึดถือว่าตัวเองเป็นนิกาย ก็อนันตริยกรรมก็เป็นของคุณไป เพราะอย่าเอานิกายมาใส่อาตมาเป็นอันขาด อาตมาไม่ยอมรับเพราะอาตมา ไม่ยอมเห็นด้วยส่วนคุณจะมีความเห็นแยกแยะไปยึดถือยังไงยังไงก็เรื่องของคุณนิกายอาตมาไม่เกี่ยว อาตมาถือว่าเมื่อคุณจะ ยืนยันพระไตรปิฎกเล่มนี้ด้วยกัน อาตมาถือพระไตรปิฎกนี้เป็นพระธรรม เป็นคำสอนของพระเจ้าที่เป็นหลักฐานยืนยัน ใครไม่ยอมรับนับถือพระไตรปิฎกเล่มนี้ก็ไม่เป็นไรก็ต่างคนต่าง คุณจะไปมีพระไตรปิฎกเล่มอื่นก็เรื่องของคุณละ แต่ถ้าพระไตรปิฎกเล่มเดียวกันนี่ก็มาพยายามตกลงกันทำความเข้าใจกัน ก็แย้งกันได้แน่นอนมันมีความเห็นไม่ตรงกันหรอก แย้งกันไป ส่วนแย้งกันไปแย้งกันมาก็ต่างคนต่างออกความเห็นกันวิจัยวิจารณ์กันมีปฏิโกสนา ค้านกันได้ว่าโอ๊ยอันนั้นมันไม่ถูกอย่างนั้นค้านแรงแรงยังไงก็ได้ปฏิโกสนา ค้านให้คอแตกก็เรื่องของคุณ อย่าไป เกิดอาการอารมณ์อย่าไปทะเลาะหรือสำคัญอย่าไปฟ้องร้องกันอย่ามีอธิกรณ์ อย่าเกิดอธิกรณ์ อย่าไปฟ้องร้องกัน เท่านั้นเองนะเอาผิดกันทางอธิกรณ์ไม่ได้ไปก้าวล่วงกันทางอธิกรณ์ นะ ไม่ลงโทษกันจนกระทั่งจะฆ่าจะฟันกันเป็นอุโกตนาก็ไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นแสดงความเห็นต่างกันต่างกันเข้าไปจะค้านกันยังไงค้านกันจังๆยังไงแรงๆยังไงไม่เห็นด้วยกันขนาดหนักๆยังไง จะข่มขี่กันยังไงยกเหตุผลมาข่มมาขี่กันยังไงได้ นะไม่ถึงกับด่าทอกันหยาบๆคลายๆเป็นอโกสะอะไรอย่างนั้นไม่ต้อง ไม่ดี พระพุทธเจ้าอธิบายเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องของนานาสังวาสเท่านั้นอาตมาก็ ทำตามพระพุทธเจ้า นะ
มากส่วนมากเราก็ทำอยู่แค่สองอย่างนี้เองนะครับพ่อท่าน
ฮะ
<coughs> ส่วนมากเราแค่ทำอยู่แค่สองอย่าง คือเห็นแย้งแบบเบาๆที่เรียกว่าทิฏฐาวิกรรม
ทิฏฐาวิกรรมก็ในหมู่ ทิฏฐาวิกรรมแสดงความเห็นในหมู่
ครับ แล้วก็อย่างที่เราคัดค้าน ลัทธิหลับตานี่เราก็แค่ทำแบบปฏิโกสนาใช่ไหมครับ
คือเรื่องของสัจธรรมแล้วเนี่ยนะหมู่ที่จะมารวมหมู่กันจนกระทั่งเข้าสภาด้วยกันนี่นะมันจะไม่เห็นแย้งกันแรงร้ายอะไรหรอก จะเห็นแย้งกันส่วนย่อย ถ้าเห็นแรงกันแย้งไม่เข้าหมู่มา วิเคราะห์วิจัยกันหรอกต่างคนต่างแยก ตัวใครตัวมันไม่มาเข้ากันหรอกนะเพราะงั้นก็แค่ทิฏฐาวิกรรม นะ ส่วนปฏิโกสนานี่แหละมันไม่เข้าหมู่กันเพราะงั้นมาค้านกันจังๆอย่างอาตมาค้านหนักๆแรงๆเห็นไหมอาตมาก็ค้านคนอื่นจะค้านอาตมาอาตมาไม่ติดใจนี่ ก็ พระพุทธเจ้าก็มาเป็นสัจจะนะมันจะต้องมีทิฏฐิอย่างนั้นน่ะ มันต้องเห็นมีความเห็นอย่างนั้นมันก็ทำไปสิ คุณอย่าถ้าคุณหยาบถ้าคุณผิด ก็เป็นบาปของคุณคุณจะหยาบก็บาปของคุณจะผิดก็บาปของคุณ ส่วนคุณจะตะโกนให้ดังหน่อยก็คอจะแตกของคุณเอง ก็ไม่เป็นไรนี่ <laughs> ก็คุณก็ทำไป ไม่มีปัญหาอะไรนะก็ต่างคนต่างทำตามเรื่องของมัน นะ อาตมาขยายความไปสักไกลเลยเนี่ย นะถ้าความอยู่ว่าอัมปทะ นะก็ศึกษาไตรเวทหรือจริงๆก็ไตรสิกขาที่มันกลับไปกลับมาของพุทธกับพราหมณ์ และก็ยุดเพี้ยนกันไปกันมาแล้วก็มาแย่งกันไปแย่งกันมา โดยมุมมองสองมุมกลับกันไปกลับกันมาตัวนั้นยุคนี้ถืออันนี้ว่าถูก ยุคนี้ถืออันนี้ว่าถูก หรือจะอะไรถูกไม่ถูกก็ใช้การตัดสินด้วยมหาประเทศ ตัดสินด้วยมหาประเทศ นะซึ่งมันจะมีข้อมูลหลักอะไรอะไรมารวบรวมนะอ๋ออันนี้มันควร เมื่อพิจารณารอบด้วยองค์ประกอบที่มันมีจริงแล้วเห็นว่าอันนี้ควร เราก็เอาตามควรเห็นนี้ไม่ควร แล้วก็เอาพระของพระพุทธเจ้าคำสอนพระเจ้าเป็นหลัก มีข้อห้ามหรือข้ออนุญาต สิ่งใดที่ห้ามไว้ก็เอาตามท่านไม่ทำอะไรอนุญาตก็ทำ เท่าที่ท่านทำท่านอนุญาต แต่ถ้าไม่มีทั้งข้อห้ามไม่มีทั้งข้ออนุญาตอันนี้ละเข้าหลักมหาประเทศ เราก็เอาตามข้อมูลจริงมา แล้วก็มาดูโอ้มันเข้ากันเนาะ ท่านไม่ได้ห้าม แต่ว่าสิ่งนี้มันไม่ควร มันก็เข้ากับสิ่งไม่ควรแต่มันขัดกับสิ่งควร สิ่งนั้นมันก็ไม่ควรเนาะ ทีนี้ไอ้สิ่งที่ไม่ได้ห้ามเหมือนกัน แต่สิ่งนี้มันไม่ควรหากสิ่งนี้เข้ากับสิ่งที่ควรขัดกับสิ่งที่ไม่ควร สิ่งนี้มันก็ควรนะวะ อย่างนี้เป็นต้น ก็พิจารณาเอาหรือห้ามกันหรืออนุญาตกันในยะคลายกันเป็นแต่เพียงว่าอันนี้ท่านอนุญาต เอาที่ว่าท่านสอนไว้ท่านบัญญัติไว้ว่ามีบัญญัติว่าห้ามหรือบัญญัติว่าอนุญาต แต่ถ้าไม่มีก็นี่คุณจะต้องใช้วิธีนี้มหาประเทศ ใช้วิธีพิจารณา นะห้ามไม่มีอนุญาตไม่มี แต่มันขณะนี้มันเกิดอย่างนี้มามันไม่มีนี่คำห้ามก็มีคำอนุญาตมีคุณก็ต้องประมวลเหตุผลของมันหลักฐานของมันมาว่ามันควรไม่ควร ถ้ามันเข้ากับสิ่งที่ควรคุณก็ต้องเอา เข้ากับสิ่งไม่ควร แล้วก็ไปยังไงอ่ะ เข้ากับสิ่งที่ไม่ควร เราก็ไม่เอาขัดกับสิ่งที่ควรสิ่งนั้นไม่ควร ถ้าขัดกับสิ่งที่ไม่ควร สิ่งนั้นควร ก็ว่ากันไป รายละเอียดที่ลึกซึ้งพวกนี้มันก็อยู่ที่แต่ละคนที่จะต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบความรอบรู้ของแต่ละคนจริงๆอาตมาก็ใช้จริงๆทุกคนใช้โดยสามัญมีมากมีน้อยของแต่ละคนนั่นแหละ